สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะพบในเรื่องการพบกันในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ โดยคุณครูปริญญาทองเชื้อ ก่อนที่นักเรียนจะ รู้จักกันเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัส เขามีนักคณิตศาสตร์อยู่คนหนึ่งครับนักเรียนที่ชื่อว่าพีทาโกรัสแห่งซามอส นักคณิตศาสตร์คนนี้เขาได้คิดค้นพบในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสขึ้นมานะครับ ซึ่ง เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ ที่อาศัยอยู่ในกรีกโบราณที่มีชีวิตอยู่ใน ห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช เขาเป็นอาอาศัยที่ชาวเมืองซามอสซึ่งเป็นซึ่งปัจจุบันคือประเทศกรีกนะครับ ทฤษฎีบทนี้นะครับแสดงถึงความสัมพันธ์ในเรขาคณิตแบบยูคลิดระหว่างด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งอธิบายได้ว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะต้องเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก นะครับ ดังสมการของพีทาโกรัสซึ่งแสดงความสัมพันธ์ของความความยาวของด้าน A B และ C คือเมื่อ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองโดยที่ C เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก และ A กับ B นี้เป็นความยาวของ อีกด้านสองด้านที่เหลือนะครับ ดังสมการดังรูปของคุณครูที่ได้เห็นนะ ต่อมานะครับ ในรูปของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนลองคิดซิว่าด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก และด้านใดเป็นด้านประกอบมุมฉากครูให้เวลาคิดหนึ่งนาทีครับ อ่ะ นักเรียนได้คำตอบแล้วนะครับ ด้านใดเป็นด้านประกอบเอ่อด้านใดเป็นด้านประกอบมุมฉากเอ่ย อ่ะมีด้าน A เป็นด้านประกอบมุมฉาก และด้าน B เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ ส่วนด้าน C เราจะเรียกมันว่าเป็นด้านตรงข้ามของมุมฉาก นะครับ มาดูรูปนี้กัน ตัวอย่างเขาบอกว่าจากรูปจงหาว่าด้านใดเป็นด้านของตรงข้ามมุมฉาก นะครับ คำตอบก็คือ มีด้าน เอ ซี เป็นด้านตรงเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ซึ่งมีด้าน เอ บี กับด้าน บี ซี เป็นด้านประกอบมุมฉาก นะครับ ต่อมา โจทย์ถามหาอีกเหมือนกัน จากรูปจงหาว่าด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่า ดูสิครับนักเรียนด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเอ่ย คำตอบก็คือ ด้าน เอ็กซ์ วาย นะครับ ด้าน เอ็กซ์ วาย เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งมีด้าน เอ็กซ์ แซด กับด้าน วาย แซด เป็นด้านประกอบมุมฉาก นะครับ ต่อมา อ่ะ ถามหาอีกเหมือนเดิมด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก คำตอบคือด้าน โอ คิว นะครับ โอ คิว เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งมีด้าน โอ พี กับด้าน พี คิว เป็นด้านประกอบมุมฉาก นะครับ อ่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเขาบอกว่าเมื่อกำหนดความยาวของด้านประกอบมุมฉากมาให้ทั้งสองด้าน แล้วทำการวัดความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะมีผลปรากฏดังนี้ อ่ะ เมื่อเข้าวัดแล้ว นะครับด้าน A นะครับด้าน A คอลัมน์แรกนะครับด้าน A ยาวสามด้าน B ยาวสี่และด้าน C ยาวห้า นะครับโจทย์มีทั้งหมดสี่ข้อนะครับเราจะให้ จับแต่ละด้านมันทั้งทั้งหมดกันยกกำลังสอง นะครับ พอเราเอา A ยกกำลังสองบวกกัน A ยกกำลังสองกันแล้ว B ยกกำลังสองกันแล้ว C ยกกำลังสองกันแล้วเราจะเอาด้านของ A ยกกำลังสองบวกกับด้านของ B ยกกำลังสอง นะครับดูซิว่า ด้านของสองด้าน A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองบวกกันแล้ว คำตอบของมันจะเท่ากับ C ยกกำลังสองหรือไม่ครูให้นักเรียนคิด ห้านาทีครับ อ่ะ หมดเวลาครับนักเรียนอ่ะนักเรียนดูซิว่าคำตอบที่เรียนคิดนั้นตรงกับของคุณครูหรือไม่อ่ะ ดูนะ เมื่อความยาว นะครับที่เขากำหนดมาให้ ถ้า A ยาวสามเมื่อจับ A อ่าด้านของ A ยกกำลังสองแล้วเราก็จะได้เป็น เก้า นะครับแถวข้างบนนะ A ยาวสามเมื่อจับยกกำลังสองก็คือได้ เก้า B ยาวสี่ นะคะ B ยาวสี่ถ้า B ยกกำลังสองแล้วสี่ตัวนี้ก็กลายเป็นสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหก และด้าน C ยาวห้า นะครับด้าน C ยาวห้าเมื่อ C ยกกำลังสองแล้วห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับยี่สิบห้า นะครับเมื่อเอาด้านของ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองก็คือเก้าบวกกับสิบหกคำตอบของมันได้เป็นยี่สิบห้า นะครับ ด้าน A ต่อมานะคะคอลัมน์ที่สองคือ A ความยาวเป็นห้า B ความยาวเป็นสิบสอง C ความยาวเป็นสิบสามเมื่อจับ A ยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับยี่สิบห้า สิบสองนะคะ B ความยาว B ยาวสิบสองเมื่อ B ยกกำลังสองแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อ C ยาวสิบสามเมื่อ C ยกกำลังสองแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วถ้าเราเอา A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองมันก็คือเอายี่สิบห้าบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คำตอบของมันคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ต่อมาเมื่อ A ยาวหก B ยาวแปดและ C ยาวสิบเมื่อจับมันทั้งหมดด้าน A ด้าน B ด้าน C ยกกำลังสองกันแล้วเมื่อหกยกกำลังสองจะมีค่าค่าเท่ากับสามสิบหก B ยกกำลังสองก็คือแปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหกสิบสี่และเมื่อ C ยกกำลังสองก็คือสิบทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเมื่อ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองก็คือสามสิบหกบวกกับหกสิบสี่คำตอบมีค่าเป็นหนึ่งร้อย นะครับอ่ะคอลัมน์สุดท้ายก็คือเมื่อ A ยาวเจ็ด B ยาวยี่สิบสี่และ C ยาวยี่สิบห้า นะครับเมื่อ A มีความยาวเป็นเจ็ด เจ็ดจับมายกกำลังสองก็คือเจ็ดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับสี่สิบเก้า B ยกกำลังสองก็คือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับและ C C มีค่าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าทั้งหมดยกกำลังสองคำตอบของมันคือได้หกร้อยยี่สิบห้า นำ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองก็คือสี่สิบเก้าบวกกับห้าร้อยเจ็ดสิบหกคำตอบของมันคือเป็นหกร้อยยี่สิบห้านักเรียนสังเกตในเมื่อได้ว่า เมื่อเราเอา A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองแล้ว คำตอบของมันจะมีค่าเท่ากับด้านของตรงข้ามมุมฉากคือด้านของ C ยกกำลังสองนั่นเอง จึงมีที่มาของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาว่า เมื่อ C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองก็ต่อเมื่อ ด้านของ C เป็นด้านของ ด้านตรงข้ามมุมฉากและมีด้าน A กับด้าน B เป็นด้านของด้านประกอบมุมฉาก นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างนี้กัน เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัส อ่ะ ไหนลองเขียนซิว่า ด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากและด้านใดเป็นด้านประกอบมุมฉากบ้าง อ่ะ คำตอบของมันคือเมื่อ x ยกกำลังสอง x ตัวนี้เป็นด้านของเป็นด้านของตรงข้ามมุมฉากเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือ z ยกกำลังสองบวกด้วย y ยกกำลังสอง ซึ่งสอดคล้องกับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง นะครับต่อมา อ่ะไหนลองเขียนซิ เขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัส คำตอบของมันก็คือเมื่อ O ยกกำลังสองเท่ากับ Q ยกกำลังสองบวก P ยกกำลังสองซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเอง นะครับ ต่อมา อ่ะ ได้ไหมเอ่ยเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัส ให้สอดคล้องกันนะครับจะได้เป็น S ยกกำลังสองเท่ากับ R ยกกำลังสองบวก T ยกกำลังสอง นะครับ อ่ะ ในสัปดาห์ต่อไปนะครับเราก็จะพบกับในเรื่องของการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ในความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ